สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งเติ้ลชิดชัยในรายการเจอโจทย์ อ้าว กำลังจะเข้ารายการโทรมาทำไมเนี่ย สวัสดีครับพี่แอนว่าไงครับ ครับผม ไม่รอแล้วครับพี่ถ่ายแล้วครับเดี๋ยวขอถ่ายก่อนเอาเป็นเทปหน้าเนาะเดี๋ยวพี่ค่อยมา ฮะอะไรนะ ให้ฝากซื้อขนมจากโอเคครับพี่ได้ครับ เจอกันครับพี่ครับสวัสดีครับ รายการก็ไม่มาถ่ายยังจะฝากซื้อขนมจากอีก ทำไมต้องเป็นขนมจาก หรือว่าขนมจากจะเป็นของขึ้นชื่อของแปดริ้ว เจอโจทย์แล้วครับท่านผู้ชมกับตอนขนมจากแปดริ้ว ไปกินขนมกันดีกว่าครับไป อะไรที่คุณสงสัย
อะไรที่คุณคาใจ
เราจะพาคุณไป เจอโจทย์
ยูฮู
พี่รู้ไหมว่าทำไมหน้าวัดหลวงพ่อเนี่ยถึงมีขนมจากขายเยอะจัง
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ไม่รู้อะค่ะ ไม่รู้ มันเป็นพื้นบ้านเขามั้ง
แล้วรู้ไหมว่าทำไมหน้าวัดหลวงพ่อโสธรถึงมีขนมจากขายเยอะครับ
ไม่ทราบ
ก็เป็นมรดกตกทอด แม่ขายอยู่อะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
ก็แม่เขาสืบทอดมาค่ะรุ่นต่อรุ่น ค่ะ
ก็มันเป็นของอาชีพเนาะอาชีพมาตั้งแต่รุ่นแม่ไงพี่ก็เลย จบมาไม่ได้ทำงานเนาะมาทำอาชีพของตัวเองดีกว่า
ก็มันมีแล้วแต่นิยมนะเมื่อก่อนในปากน้ำเห็นไหมเขาก็ขายแต่ขนมจากที่นี่ขนมจากมันก็มาตั้งแต่รุ่นลูกรุ่นหลานเรื่อยมาเขาก็ มีรุ่นเก่ารุ่นเก่ารุ่นใหม่มาเรื่อยๆอย่างเงี้ย
จากการสอบถามนักท่องเที่ยวทั่วไปส่วนใหญ่นิยมเลือกซื้อขนมจากเป็นของฝากจากวัดหลวงพ่อโสธร โดยเฉพาะบริเวณหน้าวัดที่มีร้านค้าขนมจากมากมายสารพัดแม่ ที่หยิบยื่นให้ชิมจนอิ่มวันนี้เจอโจจะพาทุกท่านไปพูดคุยกับ ร้านขนมจากเจ้าเก่าแม่อุตสาที่ขายกันมายาวนานกว่า 50 ปีกันครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่กับพี่เล็กแล้วนะครับ สวัสดีครับพี่เล็กโอ้โหกำลังยุ่งเลย
สวัสดีค่ะใช่กำลังยุ่งเลยขายดีขายดี
ครับผมพี่เล็กคือลูกสาวของแม่อุตสา
ใช่ใช่ใช่
ผู้รับสืบทอด
ใช่
ขนมจาก
ใช่ใช่
แล้วร้านนี้มีมานานยังครับพี่เล็ก
โอ้โหนานมากสืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษอ่ะโหนานมากกว่า50อีก ยาวนานมากเลยตั้งแต่บรรพบุรุษเลยอ่ะปู่ย่าตายายอ่ะ
ครับผม ครับแล้วทำไม ขนมจากถึงแพร่หลาย ขายเยอะมากเลยหน้าบริเวณหน้าวัดหลวงพ่อโสธรเนี่ยครับ
เนื่องจากใบจากที่เนี่ยเยอะมากแล้วว่าเวลาทำเนี่ยมันอร่อยแล้วเวลาเราย่างเนี่ยมันจะหอมเนี่ยเวลาเราย่างเนี่ยมันออกมาเป็นเนี่ยมันจะหอมไง
ครับ อืม
คนก็เลยชอบเป็นที่จะเป็นของฝาก
แล้วจุดเด่นของขนมจาก แปดริ้วเนี่ยครับ
อือฮึ
คืออะไรครับ
จุดเด่นของขนมจากก็คือมะพร้าวอ่อนน้ำหอมแบบเนี้ย
ใช่ ครับ
เนี่ยแบบเนี้ยเลยจ้ะ
อืม
เนื่องจากเราเนี่ยใส่มะพร้าวอ่อนเสร็จเราก็ต้องใส่เส้นของมะพร้าวอ่อนน้ำหอมลงไปอีกมันก็จะทำให้หอม
โอ้สองอย่างเลย
ใช่ๆๆเวลาเรากินเนี่ยมันก็จะหอมมะพร้าวอ่อนน้ำหอมเพราะว่าฉะเชิงเทรามันเป็นดงมะพร้าวอ่อนน้ำหอมอยู่แล้ว
อืม ครับผม
แล้วก็ส่งเมืองนอกด้วยนะ
อ
เอื
ม
มันก็เลยเป็นที่คนเลยชอบ
อื
ใช่ๆแล้วขายดีกว่าอย่างอื่นด้วยนะ
มๆๆๆ เหรอครับ
ใช่ๆๆ
อืมแล้วคำถามสุดท้ายครับพี่ ทำไม ขนมจากถึงเป็นของฝากจากแปดริ้วครับ
โอ้โฮของฝากจากแปดริ้ว
อืม
ใครๆก็ชอบอันเนี้ยหนมเนี่ยนะมันจากใจนะมันเป็นหนมของฝากจากหลวงพ่อเลยนะเวลากินปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะใส่บาตรได้ด้วย
อืม ครับ อืม
เออเนี่ยตอนเย็นๆพี่ย่างไว้นะเช้าๆใส่บาตรได้ลูกค้าก็เหมือนกันตอนเย็นๆมาซื้อตอนเช้าเขาก็เอาไปใส่บาตรได้ด้วยเลยเป็นที่นิยมมะพร้าวก็หอมด้วยแล้วไว้ได้นานด้วยแล้วใบจากวัสดุก็หาง่ายด้วยเพราะว่าแปดริ้วเนี่ยดูเดี๋ยวชายตลิ่งอะมีแต่ใบจากเต็มไปหมดเลย
อืม
ก็เลยเป็นที่นิยม
อืมๆๆ ครับผม
ใช่ อย่างอื่นมันจะเสียง่ายไง
โอเคครับยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอบคุณพี่เล็กมากนะครับผมครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นอกจากนี้แล้ว ยังมีร้านแม่เล็กขนมจากเจ้าเก่า ที่ตั้งอยู่บริเวณริมถนนทางเข้าวัดหลวงพ่อโสธรที่นักท่องเที่ยวนิยมแวะซื้อของฝากก่อนกลับบ้าน แต่จะมีวิธีขายที่น่าสนใจอย่างไร ไปสอบถามกันเลยครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็อยู่กับแม่เล็กแล้วสวัสดีครับแม่เล็ก
สวัสดีค่ะ
ครับผมร้านขนมจากแม่เล็กครับเป็นร้านเก่าร้านดังเจ้าเดิม ที่ย้ายมาจากวัดหลวงพ่อมาตั้งอยู่
หน้าวัดหลวงพ่อโสธร
แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่นี่
หลังเทพคุณากร
ครับผม ครับผม
ถนนเทพคุณากรลูก
แล้วตอนนี้ แม่เล็กขายขนมจากมานานหรือยังครับ
50 ปีอะลูก
โอ้โห
<laughs> ขายตั้งเล็กๆเลยอะ
ครับผม
เด็กๆเลยอะลูก
แล้วทำไมถึงมาตั้งร้านตรงนี้ครับ
คือทีแรกก็อยู่ที่หน้าวัดตอนนี้ว่าอยู่แล้วก็ หลายๆอย่างอะลูกก็เลยก็ต้องขยับขยายมาอยู่หน้าบ้านตัวเองอะลูก
ครับ อืม
แล้วลูกค้าซึ่งเราทำดีกับลูกค้าแล้ว รสชาติชื่อเสียงคุณภาพอะลูก แล้วลูกค้าก็ได้ตามมาว่าแม่เล็กอยู่ไหนก็ได้ตามมาที่บ้านเนี่ย
อืม
ตามมาเส้นนี้เลยลูก
ก็มีไม่กี่เจ้าเนาะที่ออกมาตั้งร้านเองข้างนอก
มาอยู่คนแรกเลยลูก
อืม
มาขายอยู่คนแรกเลยร้านแรกเลยตรงนี้
ครับ อืมครับ ทำไม ผมนึกว่าเอ๊ะทำไมแปดริ้วเราเนี่ยขนมจากถึงได้โด่งดัง
คน ที่อื่นมาเที่ยวที่นี่ก็จะมาซื้อขนมจาก มันมีความพิเศษยังไงครับเหรอครับแม่
ก็มีอยู่ความพิเศษก็มีว่าเราทำถ้าเราทำอร่อยแล้วทำมีคุณภาพดีทำรสชาติดีแล้วชื่อเสียงเราดีเนี่ยลูกแล้วลูกค้าซึ่งตามผลมาหาเราก็ทำให้คนอื่นได้มีชื่อเสียงด้วย
ครับผม ครับ
แต่เน้นถ้าทำให้คนอื่นมีชื่อเสียงแล้วของเราคุณภาพดีเขาก็จะจำว่าเขาเคยซื้อใครเขาก็ตามมาหาคนนั้น
ครับแม่เล็ก แล้วจุดเด่นของร้านเนี่ยครับมันมีอะไรบ้างครับ
จุดเด่นร้านนี้ลูกค้าเข้ามาก็จอดเทียบซื้อได้เลยลูกเขาไม่ลงจากรถ คือเขาสะดวกด้วย
อืม
แล้วพอเขาชิมเขาอร่อย
ครับ
ถูกใจเขาถึงได้ลงมาเลยเขาบอกโอ้ยอร่อยมาก
ครับผม
อร่อยมากลงมาเลยลงมาเลยเขาบอก ทีแรกลองชิมอยู่ในรถก่อนลูก
ครับ
จอดรถเทียบร้านชิมในรถพอชิมเสร็จแล้วลงกันมาหมดทั้งคันเลยลูก
อืม
ลงมาเลยลงมาเลย
<laughs>
ลงมาเลยอร่อยมากอร่อยมาก
ติดใจเลย
แล้วแม่ก็เลยบอกอร่อยที่สุดในโลกเขาก็ชอบใจลูก
<laughs>
โอเค
ครับผมยังไงวันนี้ผมต้องขอบคุณแม่เล็กมากนะครับ
เอาไปชิมด้วยเอาไปชิมด้วย
ครับสวัสดี อันนี้มันยังไม่ย่างนี่แม่
หนูติดไฟย่างเองเลยลูกยังไม่สุก
อ้าว เราย่างยังไงเนี่ยไม่เคยย่างด้วย
เดี๋ยวติดไฟให้
<laughs> เดี๋ยวลองดูครับไม่รู้จะได้กินหรือเปล่าวันนี้
หลังจากการพูดคุยกับแต่ละร้านแล้ว ก็มีจุดเด่นในการทำขนมจากและการขายที่แตกต่างกันไป แต่ยังมีอีกหนึ่งร้านที่เจอโจทย์ จะพาทุกท่านไปหาคำตอบกับผู้รู้ที่มีประสบการณ์ด้านการขายขนมไทยมาอย่างยาวนาน กับร้านรินขนมไทยกันครับ
ครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณยายวรพันนีหรือเรียกสั้นๆว่าคุณยายเล็กสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผู้ที่จะมาตอบข้อสงสัยเกี่ยวกับขนมจาก ซึ่งท่านก็เป็นเจ้าของร้านรินร้านขนมของฝากชื่อดังของแปดริ้วด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับผมขอถามก่อนแล้วกันนะครับคุณยายเล็กว่าขนมจาก มีมานานหรือยังแล้วที่ร้านทำมานานหรือยังครับ
ค่ะ ถ้าเป็นขนมจากเนี่ยเท่าที่คุณยายรู้จักเนี่ย
ครับผม
มีมาเกิน75ปีแน่นอนเพราะคุณยายเนี่ยอายุ75
อืม ครับ
เพราะคุณยายเด็กๆมาก็คุณแม่ก็ทำให้ทานมาตลอด
ครับ
แสดงว่าขนมเนี้ยต้องทำมาตั้งแต่สมัยคุณแม่
โอ้โห
ทีนี้ พอคุณยายมา เปิดร้านรินคุณยายก็นึกถึงขนมที่คุณยาย ทำตอนเด็กๆที่คุณยายทำให้คุณยายทาน
ครับ อืม
ก็นึกถึงขนมจากก็ทำเรื่อยมาก็คู่มากับร้านรินเนี่ยค่ะคือก็ 42 43 ปีแล้วค่ะร้านรินเปิดมา
อืม ครับ
ค่ะ
แล้วทำไมเขาถึงเรียกว่าขนมจากครับคุณยายเล็ก
ก็ เพราะว่าเอาใบจากเนี่ยค่ะ
อืม
มาห่อ
ครับ
คือจริงๆแล้วขนมเนี่ย ถ้าเราเห็นทั่วไปอ่ะห่อด้วยใบตองก็มีใช่ไหมคะ
ครับ
ห่อด้วยใบอะไรต่อมีอะไรก็มีแต่อันเนี้ยห่อด้วยใบจาก จึงชื่อว่าขนมจาก
อืม ครับ
ทีนี้คุณยายว่าขนมจากเนี่ยความหมายไม่ค่อยดี
ครับ
เอาไปให้ใครเขาอย่างเงี้ยมันเหมือนก็ จากกันนะเราจะต้องจากกันคุณยายก็เลยว่าก็ทำมาจากใบจากนี่เราก็เลยเปลี่ยนชื่อมาว่าเป็นขนมใบจาก
อืมๆๆ อ๋อ
ชายฝั่งแม่น้ำบางปะกง เป็นแม่น้ำที่มีน้ำเค็มท่วมถึง ทำให้มีต้นจากเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะบริเวณหลังวัดหลวงพ่อโสธร ทำให้ชาวบ้านในอดีตที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำ นำใบจากมาห่อขนมใส่ไส้มะพร้าว ย่างกับเตาไฟ เรียกว่าขนมใบจาก ซึ่งร้านค้าส่วนใหญ่นิยมขายขนมจากกันอย่างแพร่หลาย บริเวณหน้าวัดหลวงพ่อโสธร จนกลายเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญ ทำให้นักท่องเที่ยวต่างต้องแวะมาซื้อขนมจาก ไปเป็นของฝากจากแปดริ้วนั่นเองครับ
ครับผมแล้วจุดเด่นของขนมจากแปดริ้วเนี่ยครับ มันมีดีกว่าที่อื่นยังไงครับ
จุดของเราเนี่ย
ครับผม
ที่เราทำเนี่ยแทนที่เราจะใส่มะพร้าวอ่อนอย่างเดียว
ครับ
เราเนี่ยใส่มะพร้าวทึมทึก
อืม
ค่ะนะคะมะพร้าวทึมทึกทราบไหม
ไม่ทราบครับ
มะพร้าวทึมทึกก็คือมะพร้าวที่
มันเป็นยังไงครับ
เกินอ่อนขึ้นไป
อืม
แล้วไม่ถึงกับแก่ก็มาใส่เพื่อให้เนื้อแป้งเนี่ยมันนิ่มขึ้น
อ๋อ
ค่ะแทนที่เราจะใส่แต่มะพร้าวอ่อนอย่างเดียวมันก็จะนิ่มเกินไปเราก็ใส่มะพร้าวทึมทึกลงไปด้วยค่ะ
ครับผม ครับ อืมๆแล้วมาถึงไฮไลท์ของเราแล้ววันนี้
ค่ะ
ผมอยากจะรู้แล้วว่าขนมจากทำยังไงก่อนอื่นเรามาเริ่มที่วัตถุดิบกันก่อน
ค่ะ
มีวัตถุดิบอะไรบ้างครับที่จะมานำขนมจาก
ค่ะ ก็วัตถุดิบนะคะเริ่มจากอันนี้เลยนะคะแป้งข้าวเหนียวขาวผสมแป้งข้าวเหนียวดำลงไปเล็กน้อยมะพร้าวที่เราขูดไว้เพื่อที่จะเดี๋ยวเราจะคั้นน้ำตาลทรายตาลปี๊บก็ต้องมีเกลือกะทิ
อืม ครับ อืม
มะพร้าวอันนี้เป็นมะพร้าวทึมทึกมะพร้าวอ่อนเพื่อเวลาที่เราทานไปแล้วเนี่ยจะได้มีเจอเนื้อของมันด้วย
ครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราลองผสม
ลองผสมเลย
วัตถุดิบต่างๆให้เข้ากันเนาะเริ่มจากอะไรครับเดี๋ยวให้
ค่ะ เดี๋ยวให้เด็ก
คุณพี่ อ่า
เขาผสมให้เลยค่ะ
ครับผม
จ้ะ
อ๋อก็เอาแป้งผสมกันก่อน
เอาแป้งค่ะเอาแป้ง
แล้วก็แป้งคลุกเคล้าให้เข้ากันนะเนาะ
จ้ะเอาแป้ง
อืม
ข้าวเหนียวดำกับแป้งข้าวเหนียวขาว
ครับ
ค่ะคนให้เข้ากันค่ะค่ะ แล้วจากนั้น ก็ใส่กะทิค่ะ
ครับ
นวดไว้ค่ะแต่เรายังไม่ใส่หมดนะคะเก็บไว้นิดนึงกลัวเดี๋ยวจะเหลวเกินช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงที่ใช้เวลาหน่อยแล้วก็เป็นความอร่อยหรือไม่อร่อยอยู่ตรงที่เรานวดผสมกันนี่ด้วยค่ะ
ครับ อืมอืม อ๋อ ครับ คือคนที่ทำอยู่ทุกวันก็จะรู้เนาะว่า
รู้เลยค่ะก็รู้เลย
จับปุ๊บนี่รู้เลย
ใช่ค่ะ
ว่าได้หรือไม่ได้
ไม่หมดใช่ไหม
อืมอันนี้คือสุดท้ายคือเติมเกลือเนาะครับ
ค่ะเติมเกลือหน่อยค่ะ
เพื่อเพิ่มรสชาติความเค็มเข้าไปอีกนิดนึง
ค่ะ
นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะได้แล้ว
ตอนนี้ เสร็จ พิธีการนวด
ทำอะไรต่อครับ
แล้วต่อไปก็เอาไปตักใส่ใบจากเพื่อที่จะย่าง
อ๋อ อ๋อย่างได้เลย
ใช่ค่ะย่างได้เลย
ครับผม ชวบก็ตอนนี้ครับเราเตรียมห่อกันอีกรอบนึงนะครับเมื่อกี้เราคลุกเคล้าแป้งให้เข้ากันไปแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้เราก็มาเตรียมที่จะห่อ
ค่ะ
เดี๋ยวให้คุณพี่
ห่อให้ดู
ลองห่อให้ดู
ตักแป้งนะคะ
ประมาณช้อนหนึ่งเนาะ
ค่ะ
นะ
ประมาณนี้
ครับ ปึ๊บปึ๊บ ไม่น่ายากครับ
เดี๋ยวให้ดูไม่ยาก
อ๋อมีตรงกลางด้วย แล้วก็ปิดหัว
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว
ค่ะ
มันง่ายจังเลยครับนี่หนึ่งอันโอเคนะผมลองสักอันหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตักมะพร้าวมา1ช้อนนะฮะ ประมาณนี้เนาะ
ค่ะ เขียนนิด
แล้วก็
พร้อมกันค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
บีบลงอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เอาปลายก่อนนะคะค่ะเอาปลายค่ะ ค่ะ กัด
แล้วก็ตรงกลางใช่ไหมฮะ
ไม่ต้องถึงด้านล่างไม่ต้องถึงแผ่นล่างนะคะเอาแค่
เอาแค่ครึ่งเดียว
ใช่ใช่ถ้าไปแผ่นล่างไปโดนแผ่นล่างไป
อย่างนี้ อย่างนี้โอเค
ถูกต้องถูกต้องพอเราก็กัดนะคะแล้วเราก็วางไว้
ครับ
จำนวนหนึ่งแล้วเราก็นำไปย่างเวลาย่างนะคะ
เสร็จแล้ว
เราก็จะไม่ใช้เตาไฟฟ้า เราจะไม่ใช้เตาแก๊ส
ครับ
เพราะอะไรรู้ไหมคะ
ทำไมครับ
เราจะใช้เตาถ่านเพราะ จะทำให้ขนมใบจากเนี่ยหอมมากขึ้น
นี่ครับท่านผู้ชมฝีมือของผมย่างเสร็จแล้วเนาะ
ย่างเสร็จแล้วค่ะ
ครับผมทีนี้เราก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็คือลองชิม
ใช่เลยเอาเลยคนละอัน
ครับ ครับผม
โอเค
<laughs> เราลองดูว่าจะอร่อยสักแค่ไหนนะครับ นิ่มมากเลยครับ
นิ่มนวลค่ะอร่อยค่ะ
เหนียว
เหนียว
นุ่มแล้วก็หอมนะครับ
นุ่ม
ครับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณคุณยายเล็กเป็นอย่างมากที่สละเวลานะครับมาสาธิตวิธีการทำขนมจาก และก็ไขข้อข้องใจเกี่ยวกับขนมจากแปดริ้ว ขอบคุณมากเลยครับ เจอโจทย์ของเราก็หมดเวลาลงแล้วส่วนตอนหน้าจะเป็นอะไรนั้นอย่าลืมติดตามชมกันนะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณยาย อันนี้ของพี่แอนผมทำเอง
โอเคเลยค่ะโอเคเลยค่ะ
ผมขอแล้วกันนะครับ
โอเคเลยค่ะโอเคค่ะ
เอาไปฝากพี่แอนกัน
โอเคค่ะโอเคค่ะ